สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว จากคลิปที่แล้วแม่กำนันสัญญาว่าจะเอาไม้สวนที่เป็นไม้ด่างมาให้รับชมกันนะคะ นี่เลยค่ะ ขนุนด่างค่ะทุกคน เห็นบ่เห็นบ่ <laughs> พี่น้องแม่กำนันได้มาแล้วค่ะ ขนุนด่าง ขนุนด่าง เนี่ย วันแรกนะ วันแรกที่แม่กำนันไปไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นไม่รู้ไปหลบที่ไหนเนาะถ้าเจอวันแรกก็จะได้สวยกว่านี้เนาะเพราะว่าไปวันสุดท้ายไปเจอกับทุกคน พอไปเจอแล้ววันสุดท้ายต้นไม้เขาก็โทรมนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ที่งาน10วันผ่านการเลือกผ่านการอะไรเยอะแยะมากมายเจ้าของคนที่ขายเขาบอกว่า เหลืออยู่2ต้นเอามาหลายอยู่ว่าสั่นเพิ่นว่าเหลืออยู่2ต้น นั่นก็หมายความว่าขันเอิ้นค่ะก็คือไม้เหลือเลือกเพิ่นเนาะต้นเหลือเลือกเพิ่นมีอยู่2ต้นพี่น้อง อันนี้คือขนุนด่างเนาะค่ะ ขนุนด่างพันทองประเสริฐเนาะเนี่ยอันก็มีลูกแล้วก็กินได้นะคะ กินได้ อันนี้เป็นไม้สวนเนาะพืชสวนผลไม้สวนเนาะขนุนนะคะ ขนุนเป็นไม้มงคล แถมยังเป็นไม้ด่างด้วย แม่กำนันดีใจที่สุดเนาะอันนี้ก็คือความทรุดโทรมของเขาเนาะก็จะมีใบที่เป็นแบบนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะมันเป็นธรรมชาติวัฏจักรของต้นไม้เนาะไม่เป็นไรหรอกเขาโทรมได้เขาก็ดีขึ้นได้เนาะแล้วมันเหลืออยู่2ต้นเนาะทุกคนเห็นไหมลักษณะของขนุนด่างเขาด่างตั้งแต่ถึงลำต้นเลยนะคะ นี่ทุกคนเขาด่างถึงลำต้นเขาก็ด่างด้วยเห็นไหมเห็นไหมเขาด่างด้วยนะคะ เนี่ยใบเขาก็จะด่างอันนี้ก็คือกิ่งนี้ก็คงจะไม่รอดเนาะ <laughs> ต้นไม้มาหลายมือพี่น้องก็เป็นอย่างสิละธรรมดาเนาะไม้เหลือเลือกเขาจริงๆแล้วเลยอยู่2ต้น แม่กำนันเลือกมาต้นนี้เนาะต้นที่เหลือเขาสวยไหมเขาก็สวยเนาะเขาก็สวยแต่ว่ามันก็มีจุดที่ทำให้แม่กำนันที่แรกก็เลือกยากเหมือนกันเนาะแต่ว่าเหลือบไปเห็นใบหนึ่งที่สะดุดตามากๆเลยที่ทำให้แม่กำนันเลือกต้นนี้นะคะ นั่นก็คือใบนี้เลยจ้าด่างฮาร์ปเลยเห็นไหมคะเห็นไหมคะเนี่ยใบนี้เขาจะด่างฮาร์ปเขาจะสวยต้นนั้นที่แม่กำนันไม่ได้เลือกมาเขาไม่ได้ฮาร์ปนะคะเขาไม่ได้ฮาร์ปเนาะอันนี้ก็คือมีความด่างฮาร์ปนะสำหรับใบนี้แม่กำนันเลยตัดสินใจเลือกต้นนี้ เพราะใบนี้นี่เองนะเนาะ <laughs> เห็นไหมคะใบแต่ละใบเขาไม่เหมือนกันเนาะความด่างของขนุนด่างนะคะ ทุกคนดีใจหลายค่ะ พี่น้องดีใจแห้งแห้งเนาะนี่คือขนุนด่างเนาะกิ่งข้างกิ่งตรงนั้นเนาะเดี๋ยวสมุนให้เบิ้งเนาะหมุนยากค่ะ สรุปคืองามนะคะเนาะสวยนะคะ สวยสวยคนที่รักที่ชอบในไม้ด่างอย่างแม่กำนันเมื่อเจอแล้ว ก็จัดสิคะ <laughs> จะรออะไรจัดค่ะนี่คือไม้สวนด่างของแม่กำนันนะคะ อันนี้คือเพิ่มเติมจากวันนั้นก็ได้มาส้มเช้งด่างเห็นไหมอันนี้เขาก็เห็นไหมมาอยู่กับแม่กำนันนะเอายอดเขาก็สวยแล้วเนาะ แล้วก็เลมอนด่างค่ะทุกคนเห็นไหมเขาก็สวยแล้วนะนี่เนี่ยยอดเขาก็ แก่แล้วแก่แล้วนะคะเลมอนด่างสรุปแม่กำนันงวดนี้ได้ ผลไม้สวนที่เป็นไม้ด่าง3ต้นเนาะอันนี้คือที่เป็นไม้ด่างนะคะ นี่เห็นไหม เดี๋ยว แม่กำนันมีอีกนะคะอันนี้ เป็นไม้สวนที่เป็นไม้ด่าง ลืมอะไรไปหรือเปล่า <laughs> นอกจากเราจะได้ไม้สวนที่เป็นไม้เขียวธรรมดามากมายหลายต้น เหมือนคลิปที่แล้วที่แม่กำนันทำให้ชมนะคะเป็นก็มีทุเรียนบ้างมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวน้ำหอมกะทิมะพร้าวน้ำหอมเตี้ย มะม่วงพันเบาใต้ พุทราแดงนี่พุทราแดงก็เดี๋ยวแม่กำนันจะโพสต์ พุทราแดงและมะม่วงและอะไรอะมะพร้าวลูกมะพร้าวให้ดูในโพสต์นะคะทุกคน เพราะว่า เขามีลูกหน้าตาเป็นยังไงพุทราแดงอุ้ย ของทุกคนทุกท่านที่เคยเจอแล้วที่มีเยอะแล้วที่อยู่สวนทางถิ่นของเขาอ่ะ ก็คงจะรู้จักแต่แม่กำนันยังไม่รู้ค่ะถิ่นพื้นที่ของแม่กำนันยังไม่มีเพราะฉะนั้นแล้วมันก็คงจะจัดได้ว่า เป็นผลไม้อีกต้นหนึ่งที่แปลกเนาะแม่กำนันก็เลือกไปปลูกเนาะอันนี้ก็คือ เซิร์ฟเป็นออเดอร์ไปก่อนนะเล็กๆน้อยๆนะเพราะว่าแม่กำนันกำลังจะเริ่มทำสวนค่ะทำสวนไม่ใช่ว่าจะสวนใหญ่สวนโตเนาะปลูกอย่างละ ต้น2ต้น3ต้นไปอะโวคาโดแม่กำนันก็ได้พันไปกิ่งพันไป2ต้นเนาะ2ต้นอาจจะเยอะหน่อยก็คือมะพร้าวน้ำหอมนั่นแหละแต่ที่ ดีใจที่สุดก็คือ3ต้นนี้นะคะ มีต้นไหนถ้าเป็นพืชสวนไม้สวนที่ด่างอีกแม่กำนันก็ จัดอีกเหมือนเดิม <laughs> เพราะว่า ทุกคนคะต้นใหญ่กว่านี้มีไหมก็มีนะแต่ว่าราคาเขาก็สูงหน่อยเราก็ต้อง ดูกำลังตัวเองนะคะต้นนี้เนาะต้นน้อยต้นเล็กกิ่งเล็กเขาเราก็เอาไปเลี้ยงดูเอาเนาะเอาดูแลเอาใจใส่ให้เขาโตเขาบอกว่าคนที่ขายนะคะเขาบอกว่าอีกถ้าเราดูแลดีๆเขาสวยงาม2 ปีเราก็ได้กินแล้วเนาะนอกจากจะได้ไม้ด่างที่สวยงามแล้วก็พร้อมกับไม้เป็นไม้มงคลด้วยเราก็ยังจะได้กินอีกนะคะกิน เขาเรียกว่ากินขนุนพัน ทองประเสริฐนี่ไม่ใช่ว่า เป็นทองเป็นพันธุ์ที่มีชื่อเสียงอยู่พอสมควรนะคะสำหรับขนุนพันธุ์ทองประเสริฐ ถ้าเป็นไม้เขียวก็โอ้เขาเนื้อเขาก็หนามากเลยเนาะเนื้อเขาหนามากเด้ แม่กำนันก็ได้ชิมอยู่เขาก็อร่อยอยู่นะคะเขาก็อร่อยอยู่ เนี่ยทองประเสริฐนะคะ แต่เป็นด่างเนาะอันนี้เขาเป็นไม้ด่าง แต่ความโตช้าไม้เขียวและไม้ด่างนี่ ไม้เขียวเขาก็จะโตเร็วกว่านะคะ ไม้ด่างนี่ก็อาจจะโตช้าหน่อยเนาะด้วยความด่างของเขาไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเราก็เลี้ยงไปเนาะ เราก็เลี้ยงไป แต่ที่บ้านแม่กำนันเนี่ยก็มีอีกที่ ใครได้ชมไลฟ์หรือว่าไลฟ์นั่นแหละแม่กำนันไลฟ์อยู่ว่าได้ไม้ด่างมาโดยธรรมชาติก็คือลิ้นจี่ด่างแม่กำนันมี2ต้น ช้างโตช้ามากทุกคนลิ้นจี่ด่างที่ ใครชมไลฟ์แม่กำนันวันนั้นก็จะรู้ประวัติเนาะแม่กำนันได้มายังไง ได้มาโดยบังเอิญอุ้ยพอป่านว่าเล่าหูจักแม่กำนันมักไม้ด่าง <laughs> กินลิ้นจี่อยู่ดีๆแล้วก็ทิ้งเมล็ดทิ้งอะไรไปใต้ต้นไม้ใหญ่เนาะทีนี้เขาเกิดขึ้นมาพี่น้องเอ้ยเกิด ที่ มี2ต้นที่เป็นด่างอ่ะทุกคนด่างขึ้นมาเลยอ่ะก็ไม่รู้ว่า ลิ้นจี่ที่เขาเก็บมาขายน่ะเขาอาจจะมีแม่ที่ด่างก็ได้ ลูกเขาอะด่างขึ้นมาตั้งแต่เมล็ดเลยนั่นน่ะแม่กำนันก็เก็บใส่กระถางไว้เนาะเดี๋ยวกลับไปแม่กำนันจะทำคลิปให้ชมนะคะทุกคนค่ะคลิปนี้แม่กำนันก็มาอัปเดตให้ดูว่าไม้ด่างไม้สวนของแม่กำนันคือต้นอะไรสรุปคือขนุนด่างนะคะ ก็ได้มาเพิ่มเติมค่ะคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมโชคดีมีความสุขทุกท่านแม่กำนันสวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ